มึงอัพอีทัเทียนะเต็มแล้วไอ้เหี้ยมึงอัพไปทำไมวะไอ้เหี้ย
แค่เจ็ดสิบไงก็เจ็ดสิบปลดเต็มแล้วก็ทางมันละปล่อย
เอา limit break เก้าสิบร้อยไอ้เหี้ย
ยาวๆไป ไอ้เหี้ย limit break มันไม่ได้ใช้ตัวปะ
มาละ
นั่นก็ อัพ
เอา
กูอัพถึงเจ็ดสิบสามดาวแล้ว
ไอ้นี่ไง แย่ว่ะ โดนกูซัดหน้าแล้วเพื่อน กูพร้อมแล้ว
อะไรวะ
พร้อมชกหน้าพวกมึงแล้ว
เกินไปละเกินไปละคุณพี
พร้อมก็เข้ามาดิครับ
มาเลยครับผม ready แล้วคุณเจครับยังไง
คุณเจเขากำลัง
อยู่ไอ้สัตว์
จัดได้อยู่ครับ
กลัวพวกเราอยู่มึงไม่รู้เหรอ อย่าได้หย่องอย่าไปจ่องเว้ยเจเฮีย
ตัวที่กู
เฮ้ย
อันนี้ไม่เจอว่ะ ที่รู้ว่าสายตากูเป็นขยะเกินไปวะ
ตัวอะไร
อะไรวะเพื่อน
ไม่หรอกไอ้เฮียมึงดูดีๆดูดี
โอ้ ครบแล้ว
ยังไงก็ได้เดี๋ยวช่วงไอ้เนี่ยช่วงว่างๆแบบ dead air เดี๋ยวกูตัดออก
ๆเดทแอร์ แซดว่ะมิสเตอร์เจเขาหาไม่เจอครับอุ้ย
ยังไงก็ได้ชิวๆไม่ไม่ต้องระวัง
มิสเตอร์เจเขาเอาจริงนะครับ
เอ้ยมาแล้วครับ
มาแล้วครับน้องๆ
ผม player สองครับ
โอ้มี bot ด้วยครับ มี bot เลยครับปู่คุณปู่ ผมคุณจำไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับดูไว้นะครับว่า
โอ้พีพีอ่ะ
bot แม่งชนะนะครับ เกมเฮียเนี่ยนะครับ
บูครับผม
คนแม่งทะเลาะกันนะครับ
สาม โบนัสสองโอเค
โอ้ยเฮียโกง มิสเตอร์เจเขาขี้โกงนะครับโอ้โหเขาเดินไปหกอ่ะคุณรู้สึกยังไงครับคุณเซนครับ
ยังไงครับคุณเจ เอาตัวไล่ตีมาวะ
<laughs>
ไม่ได้กูเล่นสุกุริไม่ใช่ไม่ใช่สุกุริโซละ
อาร์ โอ อี
โซละเอาอีก
เฮ้ย เฮ้ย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  อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอเซนนะ
อืม ลืมแล้วเล่นไง <laughs> ไม่ได้เล่นนานจัด
เกมนี้เล่นกันวะเออ
เกมนี้ยังไงเกมนี้ยังไงวะ
ตาเป็นไงวะ ตากูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจออะไรเยอะสายตาขยายครับ
ครับคุณพีครับยังไง
เว้ย มือก็ต้องปั้นมา
เฮ้ย
อะไรครับอะไรครับ
ไอ้เหี้ย
คุณพี
ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดี เนี่ยเป็นคนดีเห็นไหม
มาก็ต้องปั้น ออเรนจ์ก็ต้องเล่น
อ้าวบอดตีไก่ครับโอ้โห
ผมเป็นคนดีครับ
โอ้โหกว่า
ม้า
โอ้
จะได้
ม้า
โห
ไก่
บอทแม่งแก
ยาวๆเจไม่ต้องปั้นก็ได้
บอทแม่งเก่งจัดเลย
สองตัว
โอ้คุณเซนเดินแค่สองโถเอ้ย
อาที่อะไรเนี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ตีหนักครับตีหนักไอ้เย้ย
เออหลบได้ครับน้องๆ
โอ้โหย
โอ้ยเชียบอทแม่งกดของมาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยการสตาร์เบิร์สตรีมกูหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่าปอดแม่ง
Starburst Stream อ่ะไม่มีหรอกแค่มีแต่พุดดิ้งกูทั้งนั้นไอ้กูบอกเลย
ตาเพื่อสตรีมแถวกูไหม
อืม
ไอ้เซนไอ้ไอ้เจมันหยิบไอ้นี่มาไงไอ้มันหยิบ Starburst Stream มา
เอาอลิสอลิส
ตัวกูอะนะ
ใช่
เออเฮียอริสโตเติลนะเนี่ย
อ่า ที่ไล่ตกอะพี่
มึงไม่เจอหรอกเฮีย Starburst Stream ของมึงไงอ่ะ
เหี้ยกูทิ้งเบอร์ตีมไป เหี้ยมอไวไปหน่อย
ยังไงครับยังไงครับจังหวะนี้
คุณต้อง
โอ้โหเฮียอยู่ที่เดิม
ทำความเข้าใจใหม่นะครับโอ้แล้ววนอยู่ที่เดิมนะครับสำหรับคุณเจเออคุณเซนครับเขาจะทำยังไงครับมาดูกันดีกว่า
กราฟแม่งไวเกิน
บอดเฮีย
น่าตีหรือไม่
เอามาดิแม่งเอ้ย
โอ้แล้วตีไว้
กลัวอื้อหือ
ตีแค่สองครับโอ้โห
ต่ออีกเหรอ
โอ้จบแล้วไอ้เฮีย
หลบได้ขอตีหกแม่มึง
จบแล้วจบแล้ว
บอดผ้า
โอ้จบแล้ว โอ้ซวยผมซวยอ่ะผมซวยอ่ะอย่างเงี้ย
ตกไงก็ไม่พ้นกูบอกเลย
โอ้ยอ่อนแอเฮียคุณอ่อนแอครับ
เฮ้ยคุณที เจอผมได้
อ่อนแอ
อะไรไอ้บอดกูเว้ย
คุณน่าอ่อนแอ
ไอ้เชี่ยถ้าโดนนกตัว อุ้ย
แปลกนะครับน้อง
ดวงดีกันจังวะ
โทษทีครับผมตัวดีกว่าน้องๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว
นี่ผมถือว่ามาซับเซิร์ฟนะมาซับเซิร์ฟ
อ่อนเซิร์ฟแบบ
โยนลูกเต๋าเล่นนะโยนลูกเต๋าเล่น
ๆถ้าไงวะเกมเหี้ยเนี่ย
โอ้ยอ่อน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 
อ่อนให้ครับผมอ่อนให้ผมอ่อนให้
คุณเซนคุณอ่อนอะ ล้างแค้นเปล่าคุณเซนคุณเซนคุณล้างแค้นเปล่า
ไม่ล้างครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายอีกรอบครับ
เอ้ยอย่าไปกลัวดิ
กูวาร์ปดีกว่าครับอยู่ที่เดิม
ที่เดิมอีกแล้วนะคุณเซน ผมเห็นคุณเซนอยู่ตรงนั้นประมาณสามชาติได้แล้วนะ
กูอยู่ต่อไปสักสิบชาติแล้ว
โอ้โห
ต่อเลยได้เปล่าอ่ะ
เอาโดนบอดตีครับผม
โอ้ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
ไม้เจ็บไม้เจ็บ
ไม้เจ็บทำอย่างกับไม้เจ็บ
เอาโดนหนักๆครับโดนหนักๆครับตัวนี้โอ้โห
โอ้โห บอท
เกินไปละ
สมแล้วจริงๆเขาจะเป็นบอท
ที่เดิมไอ้เหี้ย
คุณเซนคิดยังไงครับกับบอทเชียนี่
อะไรวะเนี่ยเออ
โอ้ยไม่ได้แล้วคุณเจมัน
โถ่เอ้ยเอ้ย
สองดาวแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างนะคุณเซน
เหี้ยมันก็ต่อไอ้สัตว์
อะไรอะไรทำไรกูยังหนึ่งดาวอยู่เลย
เราต้องจัดการคุณไอ้นี่แล้วนะครับ คุณเจแล้วครับ ก่อนที่คุณเจเขาจะเอา Starburst Stream มาซัดหน้าพวกเรา
เฮียเผลอกูโดนนกตบตายแล้วเนี่ยจริง
ไม่หรอกมึงเชื่อกูดิ
ไอ้เหี้ยเหลือหนึ่ง
โอ้ไม่เหลือ
โคตร
เอ
<laughs>
ดี
อมึงบ้าปะเนี่ยอ๋อจบแล้ว
อีเวท เอ้ยรอดรอดอยู่รอดอยู่ อ่ะครับคุณเจเขาจะทำไงครับ
เฮียยิงกูแน่เลยดูแล้วอ่ะ
โอ้โหไอ้
ไม่เอาไอ้เหี้ยพีดีอาร์กูไอ้สัตว์อือ
อ่ะ
อ้าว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 ไอ้เฮียนี่ซ่านะซ่านะมึง
กูจะไม่ทำร้ายใครก่อนเลยถ้าไม่ถ้าไม่มีใครมาทำร้ายกูก่อน
เอ้ยตกปลาวะ
กูจะทำร้ายมึงก่อนตัวไหนวะเนี่ยมึงมาทำร้ายกูก่อน
เอ
มึงทำร้ายกูด้วยคำพูดแต่กูรับไม่ได้
เอาอีเวนต์อีเวนต์พิเศษนะครับตกปลา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้เฮียอะไรเลย
อือ
เฮ้ย โอ้โหให้กูหน่อยบ้างก็ได้มั้ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย สวยดีครับ ไอ้เฮียไม่ได้เลยเลย
อือ
โอ้โห
มันจะมาสู้เซียนเบสสตาร์ดีวอลเล่ได้ยังไงล่ะครับน้อง
แม่ง
เกี่ยวเบ็ดในตำนานไอ้เหี้ย
เกี่ยวเบ็ด ไม่ได้นานฝีมือกูหายไปไหนหมด ไม่ได้ละ
ๆคุณอ่อนแอคุณเซน
เฮ้ยคุณฟี
บอกคุณแล้ว
ผมอ่อนให้ตาแรกผมน้ำมันเซิร์ฟเซิร์ฟไปเฮียดอกไปชิบหาย
ตอบอ้าไอ้สัส
เซิร์ฟ drop ไปเลยครับน้องๆ คุณกำลังจะโดนคิวพีผมตบตายครับน้อง
เซ็ตแท็บ
ๆโอ
เฮ้ยคุณวางอะไรไว้ตรงนั้น
้
โอ้โหเฟิร์สทีมกูหายไปไหนวะเนี่ย
มันต้องเป็นการกับดักแน่ๆเลยล่ะ
เฮ้ยคุณพี
อืม ผมขอฮิวหน่อยละกัน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อืม
เฮ้ยเราเราต้องเราต้องร่วมมือกันแล้วเว้ยไม่ได้แล้ว
ได้เลยเพื่อนแต่ก่อนหน้านั้นการเฟิร์สทีมกูยังไม่ออกเลย
คุณจะต้องตายก่อนที่คุณจะได้ Star Wars Steam
กูเดี๋ยวจะตายหาแล้ว
อุ้ยทุกคนขึ้นเวลสองหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเวลสาม
โอ้คุณเซน
อย่าอย่า
แล้วไอ้เหี้ย
แยกเก็บวิน
มึงเวลสาม
เซตแท็บอีกรอบหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
มึงจะให้กูโดนให้ได้เลยใช่ไหมล่ะ
กับดักเต็มบอร์ดไอ้เหี้ย
อ้า
อ่ะโดนครับโดน
ดันเจรัสพุดดิ้ง อันนี้มันอะไรวะ ดี จี พุดดิ้งอ๋อเทิร์นสกิปเออไม่เป็นไรหรอกเฮีย
อืม
ดีดีดี
ตายซะมึงอ่ะ
คุณคงเข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไมการการการที่พวกคุณโจทย์ได้ถึงมีแต่พุดดิ้งนะครับ
แม่ง อะไรนะครับคุณพี
ไปเอาดาวยังไม่พอไอ้เหี้ย
คุณมันกระจอกว่ะ
เหี้ยดาวไม่พอ
นี่ขนาดผมยังไม่ได้เอาจริงเลยครับเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะคุณพีคุณก็พูดไปถ้าผมเอาจริงนะคุณนอนตั้งแต่ตาแรกแล้วคุณพี
โถคุณนั่นแหละ
เอ้ย เอาแต่ตาแรกมา
เปิดมาผมก็มีของดีอยู่แล้วครับน้องๆ นี่ผมต่อให้นะครับเนี่ยเล่น คิว พี เลยครับตัว
โอ้
ถนัดเลยเออตัวไม่ถนัดเลยเนี่ย
โอ้ โอ้โหอยากจะพูดเลยมึงเล่นแต่คิวพี
คน
โอ้รถบอล
แตก
<laughs> โดนบอลตบตายไปแล้วครับจังหวะนี้ครับคุณเซนนะครับ
ไม่ได้แล้วพี่
เออ
น่าสงสารจริงๆ
พี
ชีวิตเขาน่าสงสารนะครับ ผ่านบล็อก
อ้าวอะไรครับ
ไม่มีอะไรด้านหน้ามันยังไม่มีกับดักเลยเฮียมันจะไปผ่านบล็อกใครวะผ่านบล็อกอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่มีแท็บด้วยซ้ำ
แม่งเฮ้ย ตายไปซะมึงอะถ้าหลบได้นี่กูเออ
อาจจะหลบได้ก็ได้นะเมื่อกี้
มาลูกพ่อไอ้เหี้ย
ครับ ไม่ฟื้นนะครับไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่หนีหนีไม่พ้นนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งกิกแล้ว
แม่งเอ้ยเจอแต่มอน เอ้ยโดนมอนตบตายแล้วมั้งไอ้เหี้ยชิบหาย
เออลุกขึ้นมาดิ
เฮ้ยคุณเจลุกแล้วว่ะ
โอ้โหคุณมิสเตอร์เจนี่มันเก่งจริงเลยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันได้เต่าเจ็ดว่ะ
ผมบอกเลยครับ
เฮียบอดไปเต่าเจ็ดนั่นน่ะ
เอ้ยเชี่ยเบาบอดมีเต่าเต็ดเต่าเต่าเจ็ด
โอ้กู เฮียยังรอด กูโดนนกตบตายแน่
ไม่หรอกคุณเซนก็คิดมากนะ
มึงจะตบกูแทนใช่ไหม
ไม่หรอก
เฮ้ย
มอนแม่งถึกจริงๆ โทษทีครับน้องๆ
อืมตกได้งั้นเหรอ มากับดวงอ้าวไอ้เฮียแม่งดิสการ์ด
ฉันไม่ได้มากับดวงหรอกนะแต่ฉันมีพุดดิ้งสองใบบนมือไงล่ะที่เพิ่ม evasion ของฉัน
อืม
ใครมากูว่ายน้ำอย่างเดียวเลยเว้ยเพื่อปอดที่แข็งแรงไอ้เหี้ย
เอายังไงครับ
อู้ กาโตโร คยะโต
หึ ไอ้เฮียเอ้ยนกเฮีย ตายซะ
อู้คุณเซนเขาเก็บ
แม่ง
win ได้เรื่อยๆเลยอ่ะ คุณเจคุณว่ายังไงอ่ะ
ไอ้เฮ้ย เจอย่างน้อยก็ดีที่ดอกอันเดียว
เฮ้ย ไอพีดีกว่าคนสามดาวน่ะเป็นเป้าหมายนะมึงรู้หรือเปล่า
อืม
ยังไงคุณพีคุณจะตามตบผมหรือเปล่า
ฉันจะเลือกไปข้างบนก็ได้นะ
เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วงั้นอ่ะ
มาตกปลากันก่อนดีกว่าคุณเซนใจเย็น
ตกปลา เฮ้ยคุณพี ผมจะไม่ได้เอาจริงอะ
ๆโถผมก็ยังไม่ได้เอาจริงเหมือนกันละนะ
คุณก็พูดไป
คุณอาจจะคิดว่าผมเอาจริงตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ความจริงแล้วผมยังไม่ได้เริ่มเอาจริงอะไรด้วยซ้ำไป การตกปลามันก็เป็นแค่สิ่งง่ายๆตอนนี้ผมอาจจะต่อให้คุณก็ได้นะ
ตกไม่ได้เฮียอะไรเลยนะ อืม
เดี๋ยวต่อให้คุณหน่อยก็แล้วกันตอนนี้คุณอาจจะชนะไปก็ได้นะ
อืม อ้าวคุณพี
นี่ไงผมบอกแล้วผมต่อให้คุณตาเนี้ยน่ะ
คุณก็พูดไปนะครับ
จริงๆคุณไม่เชื่อผมละสิ
อืม โอ้ยเฮียพุดดิ้งเย็ดแม่
<laughs>
ไงครับคุณเจ อ้าว
ทั้งเบนจรัสพุดดิ้ง
ไล่ตบพีเลยไล่ตบพีเลยเอ้ยสวย
โฟกัส
อะไรอะไรคุณเจ คุณไม่มีทางตบผมชนะได้หรอก คุณดูด้วยผมเนี่ยใคร
เฮ้ยดาวมันร้อยกว่าแล้วนะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ก็เข้ามาสิคุณเจไอ้คุณเซนถ้าเกิดคุณมั่นใจกับ
อื
skill ของคุณแล้วก็เข้ามาเลย
ม ไม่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  ยังไงครับคุณเจ
เขากำลังคิดหนักอยู่ โอ้ flip out อย่างนั้นน่ะเหรอ
เฮ้ย เอาเลยเจเจเจ
ไม่เอาไอ้อะกูดวงเกียร์เลย
เข้ามาสิคุณเจ
เฮ้ย
ตอนนั้น
อุ้ยนกแม่งหลบ
โอ้มึงโทษทั้งว่าไอ้เหี้ย
เชี่ยนกนกมันหลบเก่งจังวะ
มึงละแสไอ้เหี้ย
โทษทีครับน้องๆ
เฮ้ยคุณพี คุณเกินไปแล้ว
โอ้ nice present
กูยังโหลดอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาไล่ไหละโมบด้วยละ
<laughs> แล้วโม โดนนกตบซะมึง
นี่ยังไม่ใช่ความทรมานที่แท้จริงหรอกนะทุกคน
อุ้ย เชี่ยเล็บเหนียวอะ เฮ้ยแม่งเอ้ย
โอ้คุณเซน น่าสนใจดีนี่นะ
สนใจอะไร
คุณช่างน่าสนใจดีนี่ บ้านของคุณนะ
เกินไปแล้วคุณพี
ผมอยากจะ
คุณจะวางกับดัก
ไปอยู่
ขนาด
บ้านผมอย่างนั้นเหรอ
ด้วยจังเลย
กูดาวกูยังได้แค่อันเดียวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยกลับมาสิคุณพี
อู
อ้าวงั้น้คุณก็เอากลับไปแล้วกัน
เป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งแต่ผมไม่มีทางตายหรอก
หลบได้เปล่า เฮ้ย
สิ่งที่ผมต้องการนะคือสิ่งนี้ต่างหาก
เกินไปแล้วคุณพี
บอสจะมาอะไรไอ้เหี้ยมอนธรรมดากูยังตีไม่ตายเลย
เป็นอย่างเงี้ยแหละ ผมใช้การ์ดซะบ้างแล้วกันนะ
คุณน่ะ ไม่รอดแล้วคุณเซน โอ้จะหนีไปไหนเหรอหืม
อืม
จะหนีไปให้บอสฆ่าเหรอครับ
ไปครับคุณพีอะไรครับ
โถยคุณเซนนี่มัน
อะไรครับคุณพี
แข็งแกร่งจริงๆเลย
ยังไงครับคุณเจ อ้าว
คุณเจไม่เลือกที่จะต่อสู้เป็นความคิดที่ฉลาดมาก
นี่คุณอืมคุณเป็นมิตรกันแล้วนะคุณเป็นมิตรกันแล้วเหรอฮะ
ดูดวงกูไอ้เหี้ย ตีมอนธรรมดายังไม่ตายเลย
อ้าวโดนสิคุณพีคุณอ้าวคุณพีคุณโดนว่าตบตายแน่
ฉันไม่โดนบอสตบตายหรอกนะฉันบอกให้
อ้าวเหลือหนึ่ง คุณเจครับคุณคุณต้องจัดแล้วนะเฮ้ยอะไรวะ
เชียอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันมันมัน
อุ้ย
โอ้โห
ทำอะไรวะ
อูแดง <laughs> อูแดง
เฮ้ย
แดงทั้งแมปเลย
ทั้งหมดเลย
เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินไปแล้วสัตว์
ไอ้เหี้ยมันยืนมองฟ้า
ยืนมองช่องฟ้าไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
ไม่เป็นเช่นไร
ไว้เป็นเช่นเคย
ฤดูร้อนไม่มีเธอตีไม่เข้าด้วย
เหมือนก่อน
เอามาดิเฮียนอนไปเลย
แล้วตีตายไอ้
ไอ้เหี้ย
แม่
เหี้ย
เหมือนเก่าค่ะเธอ
เรียบร้อยครับผมนอนแล้วนะจังหวะนี้คุณเจครับยังไง
เจ ไอ้เจมึงคิดดีๆนะถ้ามึงตีกูมึงก็โดนบอสตบตายอยู่ดี
ถ้ามึงลงบอสนะถ้ามึงตีเอ้ย เอาวะ โอ้โหย
เฮ้ยคุณเจเขาเลือกเป็นมิตรว่ะเฮีย
เฮ้ยคุณพีคุณพี
อะไรอะไรคุณเซนผมเป็นคนดีผมไม่ทำร้ายใครทั้งนั้นแหละ
อืม อย่าให้ผมลุกขึ้นก่อนนะแม่ง
โอ้ยไม่ได้
เฮ้ยมันใช้อีกแล้วอ่ะโอ้โหเฮียแดงทั้งบอร์ดแล้วมั้ง
เร็ว มันมองท้องฟ้าอีกแล้ว
มองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย แดงขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เหมือนก่อน
โอ้ปอด
เหมือนเก่า
โอ้ย
โอ้
ค่ะ
โอ้ย
ปอยหกเลยเหรอ
เธอ
ทอยกันเยอะจังวะทอยกันเยอะจังวะ แดงครับโอ้โหโอ้โหแต่ละคนครับมาแรงทางนั้นนะจังหวะนี้
รู้ดูร้อนไม่เป็นเช่นเคยไม่ตีเหี้ยตีทำเหี้ย
ไอ้พีไม่ตีบอสหน่อยเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
อะไร
manager
ตีกูก็ตาย
<laughs>
รู้ดูร้อนไม่เหมือนเหมือน
อ
เหมือืนก่อนเหมือนเก่าขาเจอ
ม เอ๊ะ
เย้
เอ๊ะอะไรเนี่ย
โอ้ยสับบ้านด้วยคุณเซน
อื ม ไอ้เฮียบอสไอ้สัตว์
โอ้
เอาไปแดก
เขาวันว่ามันหนีบอสไม่พ้นหรอกนะคุณเซน
ขอโอ้โห
คุณอะ
ไอ้ข้าวมึงตาย
นอนเถอะกูอ่ะ
โมแบบว่า
แล้วเพื่อน
กูนอนเถอะอย่างเงี้ย
โมชินเดเลย
นอนเถอะซวยอ่ะ คนมันซวยอะครับ
คุณนี่มันดวงแย่จริงๆเลยคุณเซน
เฮ้ย ดวงผมมันซวยนะ
ถ้าชุบให้ได้ผมก็คงจะชุบให้ไปแล้วล่ะคุณเซนเนี่ย
เฮ้ยคุณพีเจไม่ได้แล้วเจไม่ได้แล้ว
เหมือนเก่า
มึงโดนบอสตบตายซะ
เหมือนก่อนขาเจอ เย
แต่ซะมึงอ่ะ
่
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแหงนมองฟ้าเมื่อไหร่มันจะหมดไว้เหี้ยเออหมดแล้วเหี้ย
อืม
การเบิร์ตตีมกูไปไหนเนี่ย
อ้าวคุณเจ
โอ้โหแตก
มองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
คุณเจ ไงครับ
โอ้มึงตาย
ดูดู
ยังไงครับ
เออไอ้
ร้อน
หุย
เฮ้ย
ไม่มีเธอ
หุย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 
เฮ้ยรอดรอด
หุยรอดได้ไงวะ
เหมือนก่อน
เดฟไอ้เหี้ยอีเวทมันเยอะจังวะ
เหมือนเก่าขาดเธอ
เอลดีเอลดีเนี่ย
เฮียเอลดี เอวมึงพลิ้วเกิน
ปกติ อะไรว่าโยง
เย็ดโอ้
โอ้
แหวง
โหเย็ดแม่กูซวยจังวะ
คุณเจ
กูนอนอีกแล้วดิเนี่ย
คุณเซนคุณโชคร้ายจริงๆแล้วเนี่ย
เอามามามา
กูนอนกี่รอบมัน
อ่ะนอนก็นอนไปไอ้เหี้ยกูโชคร้ายวันนี้ไม่ใช่วันของกูไอ้เหี้ยกูยอมละ
ยอมรับเลยอะ
ยอมยอม
คุณเซนคุณอ่อนแอ
ยอมยอมยอม
ขอใช้การ์ดพิเศษ
อะไรเนี่ยสวิตการ์เดียนอ่ะ
draw นี่น่ะคือพลังของฉันเนี่ยล่ะ
โอ้ตกปลาไอ้
วัยรุ่นตกปลาย
Fisherman Friend นะดิ
วัยรุ่นเกียวเบ็ด อืม
คุณน่ะแพ้ผมแล้วคุณเซนตาเนี้ย ผมไม่ต่อให้คุณอีกแล้วล่ะ
ไอ้ผมยอมให้ผมอ่อนให้คุณพี
คุณคิดว่าคุณอ่อนให้ผมแล้วคุณจะทำอะไรผมได้กันเหรอ
ไอ้เหี้ยกูตกขยะได้เนี่ยนะ อืม
คุณน่ะทำอะไรผมไม่ได้
ยังไงล่ะคุณพี
คุณก็เห็นแล้วนี่
คุณก็พูดไป เฮ้ย
ผมบอกคุณแล้วคุณเซน
แล้วมันเท่ากันใช่ไหม
ผมน่ะเก่งนะ
คุณก็พูดไปไอ้เหี้ยโดนบอสตบตายอีกรอบไหมอะฮะ
น่าสงสารจริงๆเลยทุกคน
เฮ้ย โอ้
ก็ไม่รู้ตัวทีโอ้
โชคร้าย
แตก
อ่อนแออ่อนแอ
เจ๊โอกาสมันจะมีอีกรอบหรือเปล่า
ตักติดปะล่ะ
อ่อนแออ่อนแอ
เฮ้ย
ช่างอ่อนแอยิ่งนัก
เฮ้ยพีมันชนะนะ เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วลุกขึ้นมา
อืมคุณเนี่ยมันอ่อนแอจริงๆเลย
เฮ้ย
ผมเลือกที่จะ
ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ทิ้งการ์ดของผม
ไม่ได้ไม่ได้ อืมแม่งรัดบอสเชีย <laughs> ไม่ลงด้วยอ่ะ
ผมบอกคุณไปแล้ว คุณจะทำอะไรผมไม่ได้
อื ม บอสเชียไม่เอา
ผมน่ะคือพระเจ้าของโลกใบนี้ยังไงล่ะ
ไม่เอา
แล้วคุณจะต้องเสียสิ้นสูญสิ้นทุกสิ่งและทุกอย่าง draw
อ่ะโดนดิครับอ่ะโดน
ผมไม่กลัวหรอกนะ
เฮ้ยมันมันรัดบอสได้แล้วน่ะ
หายไปซะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
อ่อนแออ่อนแอ
มันเกินไปแล้ว
ทำได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยคุณพี ไม่ได้แล้วว่ะ
พวกคุณน่ะมันอ่อนแอ
ตีหกมันก็รอดอยู่ดี ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่มีจะเสียแล้วว่ะไม่มีจะเสียแล้วเจ๊เราต้องบุกแล้วเครียดไม่ได้แล้ว
คุณน่ะทำอะไรผมไม่ได้หรอก คุณเจ
เฮ้ย
คุณเซน คุณก็รู้อยู่ว่าผมคือพระเจ้า
อืม
และพระเจ้าน่ะไม่มีวันที่จะร่วงลงไป
มีสิ กูเนี่ยจะเป็นคนโลกพระเจ้า
<laughs> นายน่ะล้มพระเจ้าไม่ได้หรอกนะ
<laughs> แดชมาซะ
เพราะว่านายน่ะไม่มี Starburst Stream ไงล่ะ
โอ้ยเหนียวจริง เฮ้ย
โอ้บอทไอ้เหี้ย
และนายก็ลวงรัวๆ ฉันขอไล่ไหละโมบอีกทีหนึ่ง
มึงก็รู้ว่าไก่มันโหดไอ้เหี้ย ไก่เกมเหี้ยเนี่ยมันโหดสุดละ
โอ้ช่างน่าสนใจ
เฮ้ยคุณพี ไอ้เหี้ยแม่งหนีไปไกลเลย ได้ละ
ดอรอ
อืม
อืม การที่ฉันจะทิ้งน่ะเหรอ การใบนี้อยู่แล้วนะสิ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อืม
ถ้าคุณคิดจะเอาชนะผมไปให้ได้
โอ้ยอย่าลงใส่บ้านไอ้เหี้ย
มันไม่เป็นทางเป็นไปได้หรอกนะ
โอ้ไม่ลุกสักที
ตอนแรกแม่งก็ไม่ลง เฮ้ยคุณพี
มันจบแล้ว คุณทุกคนน่ะ
เกินไปแล้วว่ะ
คุณกำลังจะพ่ายแพ้กับผม
อืมผมปล่อยให้คุณชนะไปก่อนนะตาแรกเนี่ย อืม
เฮ้อ
เบอร์สี่กูไม่ขึ้น
แม้กระทั่งคิว พี คุณก็แพ้อย่างนั้นเหรอ
ผมก็แค่อ่อนให้คุณแค่นั้นเอง
Starburst Stream ของคุณน่ะ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะมิสเตอร์เจ
เอ้ยเมย์เหรอวะ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย โดนตบตายซะมึงอ่ะ
ผมไม่ตายหรอกนะ
เฮ้ย
เห็นอยู่ๆว่าผมน่ะมีทั้ง Portable Pudding
เฮ้ยเฮ้ยบอดบอดมึงยัง
และ Bad Pudding อยู่
ไงเนี่ยฮะ
ผมจึงได้รับเอฟเฟกต์ได้รับเกราะเพิ่มหนึ่งหน่วย
อื มแล้วกูได้แต่โบนัสเนาะกูไม่เอาแล้วเนี่ย เฮ้ย
มันจบแล้วล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้พีมันชนะว่ะ โหอะไรวะ
มันจบแล้วล่ะทุกคน
จบแล้ว ผมก็แค่ปล่อยคุณไปนะตาแรกอะคุณพี
พวกคุณมันอ่อนแอ ทั้งมิสเตอร์เจที่ไม่สามารถที่จะเป็นคิริโตะคุงได้
โอ้
และก็คุณเซน
โอ้
คุณน่ะอ่อนแอ
โอ้น้ำลายเต็มจอเลยพี่โอ้ อย่าโม้สิ ผมไม่ใช่อ่อนให้คุณ
โหนี่ผมขนาดผมยังใช้พลังแค่หนึ่งในสิบเองนะเนี่ย
โถย
มันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะ
ตาแรกครับเซิร์ฟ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 
โถ คุณน่ะ คุณน่ะอ่อนแอคุณเซนคุณน่าจะรู้ตัวได้แล้วนะ
อ่ะต่อยเอาเอิร์ธอ่ะเอิร์ธอ่ะอยู่ปะเนี่ย
เออว่าแต่คุณเอิร์ธครับคุณโหลดเสร็จยังเนี่ยไอเชียเอิร์ธมึงโหลดเสร็จยังวะไอสัตว์
เออ
ยัง
เอา
ครึ่งครึ่งครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในอีเวนต์
ไม่เป็นไรครับเราก็สามารถ
ตีบอสไหมตีบอสเปล่า
ฮะ
ตีบอสบ้างไหมเจเคยตีบอสป่ะ
ไม่อะเล่นแบบธรรมดาเนี่ยดีสุดละ
ธรรมดาอ่ะอ่า
กวนตีนเลย
เออ
<laughs> ไม่ได้ธรรมดา
ทำไมอ่ะ ตีบอสปะล่ะหลากหลายไง
มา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 